ย้อนภาพวัยเด็กสุดคิ้ว ลิซ่า BLACKPINK สาวไทยที่ประสบความสำเร็จดังไกลระดับโลก ตามดูภาพสมัยวัยใสลิซ่า BLACKPINK ก่อนจะกลายมาเป็นไอดอลหญิงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักสาวฮอต ลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษา มโนบาล หนึ่งในสมาชิก K-POP เกิร์ลกรุ๊ปที่มาแรงที่สุดในยุคนี้อย่างสี่สาวแห่งวง BLACKPINK ที่กำลังมาแรงสุดๆทั้งในไทยและเกาหลี รวมถึงญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆในเอเชีย และไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่สนใจของคนทั้งโลกไปเสียทั้งหมด ซึ่งสาวลิซ่านั้นเป็นสาวไทยคนแรกที่แจ้งเกิดในค่ายดัง วาย จี Entertainment ซึ่งค่ายนี้ผลิตศิลปินดังมานับไม่ถ้วน จนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกรวมถึงสาวลิซ่าด้วย จากเด็กผู้หญิงที่ชื่นชอบในเรื่องของการเต้นและฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อทำตามความฝันของตัวเอง วันนี้เราจึงได้รวบรวมภาพของสาวลิซ่าในวัยเด็กก่อนจะโด่งดัง บอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆ สดใสร่าเริงตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว